วันนี้วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกสี่ ช่างไรช่างเขียวนี่เนี่ยเนี่ย อ่าช่างเขียว แล้วก็ช่างช่างมาว ช่างเขียวช่างมาวแล้วใครอีก ช่างเขียว
ช่างเมา
ช่างมาว
ช่างบอย
ช่างบอย แล้วก็โยมพี่ออด สามเณรออด ช่างมาวช่างบอย ช่างเขียวก็ ทาสีกุฏิไม่ใช่ทาสีห้องน้ำกุฏิสูงหลังใหญ่วัดหนองหัวฟาน เนนออดก็ช่วยหลวงพ่อตัดกิ่งไม้ ซึ่งไป ทำให้หลังคา
อาจารย์มีอันที่ฉีดรถไหมครับ
ขี่รถแบบไหน
อันฉีดรถน่ะ
ไม่มีดอกไม่มีดอก หลวงพ่อถังกับโยมพี่ออดก็มาช่วย ต่อยอดหลังคาที่มันผุไป ทำเนนอมใช่ไหม ได้ไปได้ทำอะไรบ้างวันนี้
ลากไหมครับ
ลากไม้สำเนนอมลากไม้ ลากกิ่งไม้นะครับ อ่าหลวงพี่บุงก็กำลัง หลวงพี่บุงก็กำลังปั้นพญานาคนะครับ หลวงพี่พญานาคจะได้มาอะไรหลวงพี่ อันนี้เป็นสวนน้ำตกน้ำตกวัดหนองหัวฟาน สร้างโดยหลวงพี่บุง พระกนกศักดิ์สันตาวาโจกำลังเป็นรูปร่างอยู่ บ่เสร็จจักทีเดีเนี่ยรอคำตอบไว้ดิ ถ้าจะบอกว่าเสร็จมาไรก็จะได้ซื้อปั๊มมาให้นี่บ่เสร็จจักที